งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแผกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลที่ได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูก็จะพึงพอใจและภูมิใจอยู่แล้ว ดูเหมือนจะภูมิใจยิ่งกว่าข้าวของเงินทองและยศศักดิ์เสียอีก พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานแก่ครูอาวุโส เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 ที่ได้อัญเชิญมาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครูผู้เกษียณอายุราชการในปีนี้ เพื่อแสดงให้เห็นว่าท่านเป็นบุคคลที่ได้ทุ่มเทเสียสละเพื่อลูกศิษย์ พึงพอใจและภูมิใจในอาชีพครู รองสุรลักษณ์ ลือนภา ครูพรทิพย์พลศิลป์ ครูสิริรัตน์พิลม ครูชวิพรชัยลี ครูบุญธรรมสิริสารสุนทร ตลอดระยะเส้นทางอันยาวไกล กว่าครึ่งชีวิตที่ปทุมคงคาบ้านหลังนี้เป็นความสุข เป็นความอบอุ่นของเรา จากอาคารไม่กี่หลัง จากพื้นสนามที่ขรุขระ จากนักเรียนที่มีพื้นฐานแตกต่างกันมากมาย มาเป็นสถานที่ที่สง่างาม เต็มไปด้วยความร่มรื่น และนักเรียนที่เป็นสุภาพบุรุษ ที่สำคัญบนเส้นทางที่ยาวไกลนั้นมิได้ราบเรียบสวยงาม ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจึงต้องมาจากฝ่ายบริหารและครู ที่จะต้องประสานใจ สานสายสัมพันธ์ ผ่านความเหนื่อยยาก กว่าจะปั้นดินให้เป็นดาว หล่อหลอมสุภาพบุรุษมาได้จนทุกวันนี้ การทำงานที่ก็ต้องประสานกับคนไม่ใช่เรื่องง่าย บุคคลที่อยู่ในสายบริหารจึงต้องครองงาน ครองคน และครองตน มีบ่อยครั้งอาจไม่ถูกใจ แต่ถูกต้องในงานก็คงต้องยอม ความขัดแย้งแปรเปลี่ยนมาเป็นความรักอย่างพี่น้อง อย่างเพื่อนร่วมงาน ผลงานจึงปรากฏให้เห็นเป็นความสำเร็จของศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า มาจนถึงสิ่งที่เป็นตำนานให้พวกครูได้ปิติยินดี นั่นคือคำว่า ถิ่นนี้สร้างสุภาพบุรุษ งานของครูจึงไม่ใช่แค่เพียงผู้บอกหนังสือ แต่เป็นงานที่ต้องคอยอบรม
ลา
ขัดเกลาจิตใจของศิษย์
ว
เป็นงานที่ละเอียดอ่อนยิ่งนัก ผิดกับงานชนิดอื่นๆ และเป็นงานที่ไม่มีวันสิ้นสุด แม้จะหนักสักเพียงใด ครูก็ยินดีรับหน้าที่นั้นไว้ด้วยความเต็มใจ เพราะต้องการให้ศิษย์เป็นผู้มีจิตใจสูง ให้อยู่เหมือนดอกบัวซึ่งเกิดในสระน้ำ น้ำ โคลน สิ่งปฏิกูล ไม่เปื้อนดอกบัว แม้จะอยู่ในที่สกปรก ดอกบัวเป็นดอกไม้ที่สะอาดฉันใด ครูก็ต้องการให้สุภาพบุรุษปทุมคงคาเป็นฉันนั้น
จำต้องพราก จากไป ให้โศกสัน
ให้โศกสัน
ทุกค่ำเช้า เราคง ใจจะบาน
ใจจะ บาน
เฝ้ารำพัน ห่วงห่วง ปวงปทุม ขอลา
<laughs> ตื่นเต้นมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นการอัดเทปครั้งแรก แล้วก็ ถามความรู้สึกตอนนี้ขณะนี้ซึ่งก็ถือว่า เป็นการ อำลาพวกเรา ชาวปทุมคงคา ความรู้สึกจริงๆก็ใจหายนะคะคนที่ ตัวเองมาอยู่นี่ แม้จะไม่ได้มาด้วยความตั้งใจแต่ด้วยวิถีชีวิตราชการนะคะ คำสั่งจากเบื้องบน เห็นเหมาะสมว่า ให้มาอยู่ที่ปทุมคงคาเมื่อเป็นข้าราชการก็ต้องมา ตามวิถีที่ ของระบบราชการ ปทุมคงคานั้นเป็นโรงเรียนที่มี เกียรติภูมิมีเกียรติประวัติอันยาวนาน มีสิ่งดีๆงามๆที่สะสม เมื่อมาอยู่ที่นี่ก็มีความรู้สึกว่า จริงๆแล้ว เป็นโรงเรียนน่าอยู่นะคะไม่ว่าสถานที่ นักเรียน ซึ่งเป็นนักเรียนชายล้วน แต่ลักษณะนักเรียนชายล้วนที่นี่เป็นคนที่ เคารพครูรักครู สอนไม่ยากนะคะถ้าเรามีกติกาที่ชัดเจนให้กับเขา บุคลากรในโรงเรียนคุณครูทุกท่านก็เก่ง มีความสามารถ เมื่อเรา มีงานอะไรให้ทำมีระเบียบหรือมี นโยบายใหม่ๆพวกเราก็ทุกคนให้ความร่วมมือกันอย่างดีนะคะนี่ก็รู้สึกภาคภูมิใจมาก นอกจากครูในปทุมคงคาซึ่งมีศักยภาพดี มีน้ำใจ มีความรัก ในสถาบัน ทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ดีแล้วเราก็ยังมีองค์กรนะคะ จากหน่วยงานต่างๆชุมชนมาช่วยเราอย่างเช่นสมาคมผู้ปกครองและครูสมาคมนักเรียนเก่า มูลนิธิต่างๆ เครือข่ายผู้ปกครอง แล้วก็มูล ผู้ปกครองเครือข่ายนะคะทำให้ นอกจากศักยภาพของครูและองค์กรภายนอกชุมชน มีส่วนที่ผลักดันทำให้ โรงเรียนปทุมคงคา ประสบความสำเร็จนะคะดิฉันก็ภาคภูมิใจมาก ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของปทุมคงคาในการที่เราเรียกว่าสร้างตำนานปทุมคงคา ที่ตำนานที่ว่านั้นก็คือก่อนที่ฉันจะมาอยู่ที่นี่เขามักจะเรียกที่นี่ว่าเจ้าพ่อขาสั้น แต่เมื่อ มีส่วนที่ไปสร้างวิสัยทัศน์ว่าถิ่นนี้สร้างสุภาพบุรุษปทุมคงคา ก็ทำให้เด็กของเราเปลี่ยนภาพลักษณ์แล้วก็เป็นที่รู้จักกันใครมาเห็นป้ายแล้วก็จะทึ่งนะคะฉันก็ภาคภูมิใจมากที่มีส่วน ในประวัติศาสตร์ที่สร้างปทุมคงคาตรงจุดนี้นะคะอันนั้นก็ขอขอบคุณ หน่วยงาน ทุกหน่วยงานขององค์กรปทุมคงคาแล้วก็ครูปทุมคงคา ที่ทำให้ดิฉันอยู่ที่นี่อยู่อย่างมีความสุขแล้วก็ทำให้งานประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นความดีความชอบที่ตัวเองได้รับจากหน่วยงานภายนอกหรือผลงานที่เป็นงานประจำแต่ครูทุกคนช่วยกันทำจนประสบความสำเร็จยันก็เอาผลงานอันนั้นไปเขียน C8 นะคะก็ได้มาเป็นครูคศ3คศ4ก็เพราะที่นี่เพราะฉะนั้นที่นี่ถือว่ามีบุญคุณกับดิฉัน แล้วก็ สุดท้ายที่สุดก็คือขอขอบคุณ ทุกคนนะคะที่ทำให้ มีส่วน นะคะทำให้งานของโรงเรียนปทุมคงคาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็ดิฉันก็มีส่วนที่จะได้รับ ความสำเร็จในส่วนนั้นด้วยขอบคุณค่ะ
มีความภาคภูมิใจในการเป็นครูโรงเรียนปทุมคงคามาก รักและผูกพันกับโรงเรียนปทุมคงคาไม่คิดที่จะย้ายโรงเรียนไปสอนที่อื่นเลยเพราะปทุมคงคาเหมือนบ้าน เพื่อนครูเปรียบเสมือนพี่น้องนักเรียนเหมือนลูก เรามีหน้าที่อบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี นักเรียนบางคนอาจจะเหลวไหลไปบ้างแต่เขาเชื่อฟังครูบาอาจารย์ เพื่อนๆนะอาจจะมีปัญหากันบ้าง แต่ก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน นะนี่คือครอบครัวปทุมคงคาของเรามีความรักใคร่ปรองดองกันเรารักสถาบันของเรา และ คิดว่าสถาบันของเราจะต้องมีความยั่งยืนตลอดไป สำหรับตัวดิฉันเองจะต้องกลับมาปทุมคงคานะ และไม่มีวันลืมปทุมคงคาเป็นอันขาด
ดิฉันภาคภูมิใจและเป็นเกียรติที่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนปทุมคงคาและมีส่วนร่วมในการพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ความสามารถ และสามารถนำความรู้ไปพัฒนาตนเอง ครอบครัว โรงเรียนและประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า ความภาคภูมิใจนี้ ดิฉันจะเก็บไว้ในความทรงจำที่ดีของดิฉันตลอดไป ด้วยรักและผูกพันสิริรัตน์ ภิรมย์
ดีใจค่ะที่ วันนี้มาถึง อายุราชการครบ 60 ปีนะคะ ความภาคภูมิใจตลอดมาก็คือการได้เป็นครูในโรงเรียนปทุมคาตลอดเวลา 37 ปี 8 เดือน และคิดว่าตัวเองได้ทุ่มเท ในงานทุกงานที่ได้รับมอบหมายแล้วก็ได้ปฏิบัติอย่างเต็มที่ รู้สึก ผูกพันกับโรงเรียนปทุมคงคามากๆเลย อาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่เป็นที่แห่งเดียวที่ตัวเองปฏิบัติหน้าที่ราชการตลอดเวลา จึงรู้สึกกับทุกๆอย่างในโรงเรียนปทุมคา นักเรียนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เลยความรู้สึกนั้นอาจจะลดน้อยไปบ้างแต่ที่สำคัญที่สุดคือการผูกพันกับสถานที่และเพื่อนร่วมงาน ไม่กล้าที่จะไปอยู่ที่อื่นเพราะไม่แน่ใจว่าถ้าเราไปอยู่ที่อื่นแล้วเราจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็ที่ให้ความเป็นกันเองและให้ความจริงใจต่อกันเหมือนในโรงเรียนปทุมคาหรือเปล่า ตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่รู้สึกอบอุ่นค่ะ อบอุ่นตลอดเวลาเลยอาจจะมี เรื่องที่ทำให้เราน้อยใจบ้างไม่สบายใจบ้างแต่ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยส่วนใหญ่แล้วก็มาจากเรื่องของนักเรียนซึ่งบางทีเราก็ อาจจะ อะไรทำใจยังไม่ได้ในบางครั้งในพฤติกรรมที่เขาแสดงกับเรานะคะแต่แล้วในที่สุดเราก็รู้ว่านักเรียนปทุมคานี่น่ารัก รักคุณครูและที่สำคัญที่สุดเขาก็มีใจตรงกับตัวเองก็คือเป็นคนที่รักสถาบันแห่งนี้มากๆ บ๊ายบายค่ะโรงเรียนปทุมคา แล้วก็บ๊ายบายชีวิตราชการค่ะ
ความรู้สึกของวันนี้ก็มีความรู้สึกเสียดายและก็ มีความรู้สึก ห่วงใย เส้นทางเดินของชีวิตในการงานอาชีพครูก็เดินมาถึง ขีดสุดท้ายต่อไปจะเป็นบทเรียนใหม่ของชีวิต ก็อยากจะฝากน้องๆที่อยู่ด้านหลังหรือรุ่นหลังนะครับว่าอาชีพครูนั้น เป็นอาชีพที่ต้องสร้างสรรค์ต้องจริงใจและทุ่มเท รอยยิ้มของลูกศิษย์ความสุขของลูกศิษย์คือความสุขและความภาคภูมิใจของเราเด็กๆเขามีปัญหามากมายนะครับ เด็กๆมีสิ่งที่ต้องการมากมายเขาก็ไปทำตามความฝันและความต้องการแล้วก็บางทีกับปัญหาเขาก็แก้ไปตามภาษาเขา เราผู้เป็นครูเนี่ยก็จำเป็นจะต้อง ให้คำแนะนำทำยังไงให้เขาไปตามความฝันในทางที่ถูกที่ควรหรือว่าอยากเด่นอยากดังในทางที่ถูกที่ควร ตรงนี้เป็นความ หนักใจของคุณครูที่จะต้องถ่ายทอดที่จะต้องทำไงให้เขารักวิชาให้เขาดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูก ถ้าเขาดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูก รอยยิ้มของเขาความสุขของเขาความสำเร็จของเขาก็คือความภาคภูมิใจของเราและนี่คือศักดิ์ศรีของความเป็นครูนะครับขอฝากน้องๆไว้เท่านี้ครับ
ใจจะบาน
ใจจะบาน
เฝ้ารำพัน ห่วงห่วง ห่วงปทุม
วัฏจักรของกาลเวลาหมุนเวียนไปอย่างรวดเร็ว ก้าวแรกที่มาปทุมคงคาในวันนั้น คือการเริ่มต้นลาจากกันในวันนี้ พรุ่งนี้หน้าเสาธง หน้าแถวจะไม่มีเรา พรุ่งนี้คงเหงาเพราะขาดเสียงที่พร่ำสอน พรุ่งนี้คงไม่ต้องโฮมรูมก่อนกลับบ้าน พรุ่งนี้ไม่ต้องตรวจงานหรือรอประชุม พรุ่งนี้ทุกอย่างจะปิดฉากลง แต่ยังคงทิ้งไว้เป็นตำนานแก่รุ่นต่อไป ได้สืบสานความยิ่งใหญ่ของบ้านหลังนี้ บ้านของเรา ปทุมคงคา
โอละนอ ดวงเดือนเอ๋ ย พี่มาเว้า รัก เจ้าสาวคำดู โอ้ว่าดึกแล้วหนอ พี่ขอ ลาลูก อกพี่ เป็นห่วงเพราะรักเจ้าดวงเดือนเอ๋ย ขอลาแล้ว เจ้าแก้วโกสุม พี่ นี้รักเจ้าน้อ ขวัญตา เรียม จะหาไหน มาเทียมโอ้เจ้าดวงเดือนเอ๋ย จะหาไหน มาเทียมโอ้เจ้าดวงเดือนเอ๋ย